อ่า
ปู่องค์ดำ
องค์ดำแสนสิริจันทา
แสนสิริจันทานาคราช
นาคราช ไปเข้าฝันเพิ่นเมื่อคืนนี่ล่ะ
ผู้ใด
โอ้นี่
หลายคนอยู่
คนบอกว่าจะรอลุ้นว่า
เว้าสู่ฟังแหน่ตัวไหน
รอลุ้นว่าสิตรงกับของเพิ่นบ่
ตัวเลขที่ ได้มื้อนี้
อ๋อให้ได้ก่อน
เออ
สิตรงกับความฝันของเพิ่นบ่
ค่อยเว้า
เพิ่นค่อยเว้า
เนาะ
มันสิตรงกับความฝันเพิ่นเว้าเมื่อคืนบ่จังซี่นะ
บางอันก็เลื่อนขึ้นไปเร็ว
14นะครับตัวเก่าเนาะนะครับ
อ่านบ่ทันเนาะ
ลองมาเบิ่งว่ามื้อนี้นะครับ อาจารย์สิได้ตัวใด
คุณเลขขันน้ำมนต์มื้อนี้บ่ล่ม วันนี้ไม่ลมรออาจารย์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ รอกันเด้อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุสาธุ สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขรัตเตจันตาลิเก วิมาเนทีเปรัตเทสคาเมตลุวนาคาเน
บาดปล่อยเครื่องนี้ใช้เครื่องนี้อยู่ ปล่อย อันนั้น ปล่อยฮอตสปอต
เอหาวัตมีเขเต
ปล่อยจากตัวนี้ไปเครื่องนี้ อือฮึ
ภุมมาจายันตุเทวาชระตลาวิสเม
ปล่อยเน็ตปล่อยเน็ต
ยักขาคันธปนาคาติทันตาสันติเจยัง
สาธุสาธุ
มุนิวรวาจนังสาธโวเมสุนัน
โอ้เสียดายเสียงตอนแรกมาไม่ได้ ปล่อยแล้ว
สาธุสาธุสาธุ
สาธุครับ
ลูกหลานก็ ขอนอบน้อม ลูกหลานมาเมื่อนี้ลูกหลานก็มาเพิงมาผ้าเด้อปู่เด้อ ลูกหลานผ้าปีผ้าน้องผ้า <coughs> มาเพิงมาผ้า ได้ยินว่าย่ำพอศักดิ์สิทธิ์ลูกจังได้ผ้ากันมาเนาะพี่น้องเนาะ
แมนครับ
ลูกหลานมาเมื่อนี้ลูกหลานสิมาขอโศกขอลาภเด้อย่ำพอ <coughs> ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ย่านทิพย์ดวงทิพย์ก็ดี ลูกหลานมาเมื่อนี้กับพี่กับน้อง <coughs> มาขอโศกขอลาภงวดประจำวันที่1 ธันวานี้
ครับ
2566ก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อปู่เอ้ย ปู่ศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ
แมนครับ
ลูกสิมาขอเลข3 ตัวก็ดี2 ตัวก็ดีก็ขอให้มางวดนี้ ในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อปู่เด้อ
ครับ
ขอให้ปู่จงเมตตาปราณีเอ็นดูและช่วยเหลือ <coughs> ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ย่านทิพย์ก็ดีเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ดี คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ดีที่อยู่ในสถานที่นี้ ก็ขอให้ท่าน จงเอ็นดูและช่วยเหลือ ขอให้ประทานพรประทานโชคให้แก่ลูกแก่หลาน แก่พี่แก่น้องเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาเพิงมาผ้าปู่เด้มื้อนี้มาหาเด้มื้อนี้มาขอเลข 3ตัว
ครับ
2 ตัวก็ดีก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อของวันที่1ของรัฐบาลนี่ละปู่
ครับ
ที่ท่านว่านี่ละสิฮอดนี่ละปู่
1 ธันวาคมครับ
ก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อปู่ ขอให้เอ็นดูและช่วยเหลือเด้อสาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวผมขออนุญาต นั่งเอาแบบเต็มๆเลยเนาะ สาธุเข้ามาครับสาธุสาธุสาธุ
ท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับก็สาธุ
อ่ะฟังอาจารย์นะครับ
ยังพอเอ้ยมาสู่บ้านสู่ยาเด้อมาเกี่ยวหมากเกี่ยวผู้เด้อมื้อนี้ลูกมาขอโชคขอลาภเด้อมาขอเลขมงคลเด้อ เลข3ตัวก็ดี2ตัวก็ดีของรัฐบาลวันนี้ขอให้ ออกมาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อปู่เด้อขอให้ปู่ทรงเมตตาขอให้นำพาเลข
สาธุ
มงคลมาให้ลูกให้หลานให้พี่น้องเพื่อประโยชน์และความสุข ก็ขอให้ปู่ประทานโชคประทานลาภงวดประจำวันที่1 ธันวานี่ละสิฮอดนี่ละปู่2566นี่ละ ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อ
สาธุ
ก็ขอให้ปู่องค์ดำแสนสิริจันท่านาคราชมาเที่ยวมาเที่ยวผู้มาสู่มาสุขยาเด้อสาธุ
อ่ะรอเนาะ
เดี๋ยวจะเห็นนะครับตัวเลขจะขึ้น
พิมพ์รอกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
น้ำตาเทียนนะครับที่ ขันน้ำมนต์
เป็นเลขขันน้ำมนต์ พี่น้อง
ให้อาจารย์เป็นคนเว้านะครับว่า
ลุยต่อ เอาสาธุต่อนะครับคุณผู้ชมต่อไปเป็นหลัก
ได้เลขตัวใดเนาะ
หลักร้อย
ร้อย
ต่อไปหลักร้อย
ต่อไปหลักร้อยครับพี่น้อง
ตัวที่สาม
สาธุเด้อต่อไปหลักร้อยครับ
งวดแรกก็สิบ่ปานใด
ครับ
แต่งวดสองงวดสามมานี่ได้หนัก
หนัก หมวดต่อไปสิปังแห้งครับ
งวดนี้ก็ จังใดก็ จะเข้าไปใส่เนาะพี่น้องเข้ามาแล้ว
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันให้จบคลิป
อยู่ด้วยกันให้จบนะครับ
ใครดูด้วยกันจบคลิปนี้รวยทุกคน
เอาละได้แล้วครับ
เอาละ
ครับเอาได้
ได้แล้ว
รับ
แล้ว
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วพี่น้อง
ตัวสุดท้าย
สองตัว
เดี๋ยวซูมให้พี่น้องมึงก่อนคันซูมมาภาพก็สิสั่น
ผมบอกขออนุญาตซูมหรอกเดี๋ยวผมขออนุญาตอาจารย์ส้รุปให้ทีเดียวเลยเนาะ
บ่ฮู ว่าเป็นเลขหยังเดี๋ยวรออาจารย์สรุปนะครับเนาะ
ให้อาจารย์สรุปให้หมู่เฮาเลย ทีเดียวเลยนะครับ
ใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดทางเพจตอนนี้นะครับดูก่อนได้ก่อนจริงๆเลยนะครับ
อ่ะอาจารย์เริ่มทำพิธีแล้วครับ
อย่าเฝ้าไปใช้ได้พี่น้องแล้วแล้วครับตัวเลขได้ครบแล้ว3ตัว2ตัว
อะระหังสัมมาสัม
เอากราบพระครับพี่น้อง
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ได้ตัวเลขแล้วเพิ่นก็
เอมิสาธุสวากขาโตภควตาธัมโม
ครับ
ธัมมังรัมสา มิสาธุ
ติตังโย
ภควโต
สาวกสังโฆ
สังฆังรัมมามิสาธุพี่น้อง
สังฆังนามามิ ไหว้พระ
ไหว้พระแล้วครับ
ตามตัวมาเข้า ดำแสนสิรินาคราช
สาธุ
วาจาใจสิ่งใดที่บ่ถูกบ่ควรลูกหลานก็ขอโทษขอขมาเด้อ
สาธุ
สิ่งใดที่ลูกหลานมาบอกมากล่าว
หัวใจรัวๆมาครับ
มาจุดธูปจุดเทียนสักการะบูชาก็ขอให้ปู่จงเมตตา ในงวดนี้
สาธุ
มีชัยขอเป็นยามตายามมีใจดีใจหน่อยเด้อปู่เด้อ
สาธุครับ
ใหญ่ อายเขาใหญ่ค่ายใหญ่เสื่อมเด้อปู่เด้อ ขอให้ลูกหลานของครูบาอาจารย์ ขอให้ปู่จงดลบันดาลให้ผู้คนในงวด ที่สิออกมานี่วันที่1
มาเร็วมาเร็ว
มีชัยกับลูกกับหลานกับพี่กับน้องเด้อ ลูกหลานก็ ข้าพี่ข้าน้องนำหามาให้ตามคำมั่นสัญญาเด้อปู่เด้อ ขอให้ปู่เมตตาและช่วยเหลือสาธุสาธุ ทุกขปตาจนิทุกขาปยปตาจนิปยาโสกปตาจนิสุกาโหนตุ เอเต
สาธุ
เดี๋ยวสิเอิ้นให้ดังๆ
รออาจารย์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นะ
รอกันเด้อ เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้นะครับ
อาจารย์จะเด็ดจะเขียนตัวไหนให้นะครับจะตีโจทย์เหมือนที่คนตีกันไว้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้นะครับ
อาจารย์เขียนให้แล้วนะครับ FC นะครับพิมพ์เข้ามาสาธุสาธุ
เลขแรกหนึ่ง
1 ธันวา
1 ธันวานะครับ อาจารย์จะเด็ดจะหลอกผมหรือเปล่า
1 ธันวาเด้อพี่น้องเด้อ
เรื่องเลขอันนั้น เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ อาจารย์ลง
ลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ
เด้ออย่างเด้อ1 ธันวานะครับ 1 ธันวา
ที่ถามแล้วนะครับ
บริษัท
ขีดแล้วนะครับขีดแล้วนะครับ
ตัวเลข
หนึ่ง
9 19พี่น้อง
19แล้ว
1
1
7 19 17
อ่ะ ล่างล่างล่างเด้อ1917พ่อแม่พี่น้อง
1917นะครับ FC นะฮะ1917เด้อ พิมพ์19แล้วก็17ตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
9
930
930
9306
3
30 930 630แล้วก็ 1917ตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
แคปได้ก็แคปเด้อแคปไม่ได้ก็ จด ถ้าจดไม่ได้ก็จำ
อยู่ด้วยกันนะครับ FC ยังอยู่นะครับอย่าหนีกันไปไหนนะครับอาจารย์จะลงยันเสร็จเด้อสาธุด้วยพิมพ์สาธุด้วยนะครับ
ซ้ำนี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ให้อาจารย์ลงยันเสร็จก่อนนะครับ อยู่ด้วยกัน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 ให้จบคลิปเด้อ
93ตัดจาก 3ตัวนะครับ
3 6 3อาจารย์แกะตัวเลขอยู่นะครับ FC ตอนนี้ยังแกะตัวเลขอยู่นะครับดู
อาจารย์ตัดออกมาให้ แกะตามที่อยู่ในถาดเด้อพี่น้อง
ด้วยกันให้จบคลิปนะครับ อาจารย์เริ่มแกะตัวเลขแล้วนะครับ
กันว่าจัดก่อนนะครับ
เดี๋ยวกัน ต้องขยับเบิ่งก็สิบ่ได้
ยังแกะอยู่นะครับ FC 3งวดติดบ่ธรรมดานะครับ FC 3งวดติด3งวดซ้อนไม่ธรรมดานะครับ ก็ถือว่าถูกมาแล้ว
จะเฝ้าไปเด้อพี่น้องอาจารย์จับสองตัวให้อีกอยู่
3งวดซ้อนเนาะ ดูนะครับ
แยกนะวันนี้แยกให้นะครับแยก
อาจารย์แยกให้แล้วก็จะลงยันให้นะครับ อาจารย์แยกให้แล้วก็จะลงยันให้นะครับอย่าหนีไปไหนเด้อ ขอร้อง FC ผมอย่าหนีไปไหนเนาะเพราะว่า
วงกลมเลย ยั
ถ้าหนี
น
เราก็จะพลาดนะครับจะพลาดคลิปเด็ดๆนะครับ ห้ามหนีนะครับห้ามหนีอยู่ด้วยกันนะครับ FC
ลงยันลงยัน
เนี่ยตอนนี้กำลังลงยันอยู่นะครับ
ผู้ใดออกไปก่อนนี่แย่เด้อนี่
พิมพ์สาธุสาธุด้วยนะครับ พิมพ์สาธุสาธุกันทุกคนนะครับพิมพ์เข้ามาเยอะๆพิมพ์นะครับตอนนี้อาจารย์ลงยันอยู่นะครับ
เอาไปลองไว้นะครับตัวนี้เด็ด
ทาง FC ทางแอดมินนะครับไม่อยากให้ ทาง FC ผมนะครับหนีไปไหนนะครับอยากให้อยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ดูจุกคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับห้ามหนีไปไหนนะครับเพราะว่าจะพลาด ทีเด็ดนะครับจะพลาดเลขเด็ดนะฮะสาธุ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 
แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแอดผมมีหยังเขียนให้เด้อ คือสิชัดเจนกันสุดทุกคน ผมเป็นคนไม่เอาถ่าน
ลงยันแล้วนะครับขออนุญาตสรุปตัวเลขเป็นเพื่อเป็นแนวทางในเทื่อนี้เนาะก็คือเลข30 93 63แล้วก็60นะครับส่วนเลข3ตัวคือ930แล้วก็630แล้วก็19แล้วก็17เนาะ ขอบคุณสำหรับ FC ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันแคปหน้าจอไว้ครับ